มีไหม
ไม่ต้องแกะกินได้เลยเปลือกมันอ่อน
หนูขี้เกียจแกะสามตัวเลยไม่แกะอืม ขี้เกียจแกะ
ถ้าเปลือกมันอ่อนกินได้เลย
มันแข็งเลย ไว้ฮ้อน ขอบคุณค่ะ กุ้งสดมากเลย
เอามันน้อยก่อน เอามาลงน้อย ตักคนเดียวก็หมดแล้ว
แต่เธอกับเบิร์ดถวยแล้วค่ะ ปวดหัว ไปตักกุ้งเขาเอากุ้งแม่พยาเบนไปตักเก็นมาเบิร์ดโอ้ย
น้ำมันดีนะ
อืม อืม
อร่อย มันอย่าทำหน้าเหมือนเพื่อนพี่ดิมองหน้าพี่ด้วยความจริงใจ
ได้อะไรอ่ะ นี่อันนี้ มีคนเอามาเสิร์ฟจ้าโอ้ยขอบคุณนะคะ สรุปได้น้ำจิ้มมาไหมซีฟู้ด แสดงว่าร้านนี้บ่มีน้ำอืม มันเป็นสาหร่ายปะ
อืม
เหมือนทีไข่น้ำอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเหมือนอันนั้นอ่ะ
เออ
โอ้ยจะไข่มันห่อนกว่านี้เนี่ยพอ
เอามันสุกมาแล้ว
โอ้ยถ้าสีฟ้าไปใส่
ช่วงน้ำไม่อร่อยมันไม่กรอบ
เอามันเกี่ยวกันด้วยเหรอ อืม หวานอ่ะนุ่ม เลือกแม่ ร้านไปแล้วนะ
อืดแล้ว เรียบอืดแล้ว
พอแล้วไม่ต้องไปเอาอะไรมาอีกเนาะ
เริ่มจะแข็งแล้วมันตก
พรุ่งนี้ไปกินดูหนังก็ไม่ต้องกินไม่ต้องทำอะไรนะ
อืมไม่เกี่ยว
เจ้าเข้าอะไรวันพุธอ่ะ
หยุด หยุดนอน
สบายเกิน นอนเล่นเล่นเกม
นอน
นอนเล่นเกม
ดูเฉยๆไม่เห็นได้เล่น
แล้วนี่เถียงเถียงคำตกฝากแล้วเถียงแบบเถียง ตาลีตาเกียกเคยเห็นบ่ ไม่ได้เล่นจ้าแต่ว่าตีป้อมอยู่บนคืนกูละเงิด เสียงซึกซักซึกซักโอ้ย น้ำจิ้มมันนี่บ่แซ่บบ่แซ่บเด้อ
ขอกินเลย
เอ้าเหรอ มีได้กินบักพริก
เออ ก็ลืมใส่
บ่บ่เอาบ่ต้องมาใส่หลายพอแล้ว
อร่อยแต่มันหมดไง
ตกดีกว่า
เออ อะไร
ใช่ไหมแม่
โอ๊ย
หวานแหไม่ได้ตกปลาดีกว่า
กินอร่อยดี
มันคนละแบบอะ
อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วนะ อีหลุม ไม่ใช่มุก ไม่ใช่มุกแม่
<laughs> เอามาค่ะเอามาเนี่ย มันเป็นอะไรแตงไทยเหรอ ขอชิมหน่อยดิ อืม บ่หวานเนาะ ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมบ่
ใส่นิดนึง
ก็พอหวานแล้วแหละ โอ้ยอย่าเฮ็ดไปทั่ว โอ้ยเบิ่ง ซะแม่นเฮ็ดไปทั่วเด้อ แล้วมันจะเป็นรสชาติแบบใดเอา
กินเลย
อืม อืม เฮ็ดไปทั่ว เฮ็ดไปทั่วเด้อ กินอีกบ่เบียร์น่ะ บ่พะนะคืออย่าบ่แท้ สงสัยกิน
โอ้ยทำไมโกรธแม่มึง
พัดลมเย็น
ดักไข่